DBRAIN สมองดี
ศิลปะการต่อสู้คือศาสตร์แขนงหนึ่งที่เน้นการฝึกฝนทางด้านการต่อสู้ ในปัจจุบันได้มีการศึกษากันอย่างแพร่หลายทั้งในด้านการกีฬาและด้านสุขภาพ ในภาพยนตร์หลายเรื่องได้มีการนำศิลปะการต่อสู้ไปใช้ เช่น เรื่ององค์บากหรือต้มยำกุ้งที่ได้ใช้แม่ไม้มวยไทยมาเป็นโครงเรื่องหลัก วันนี้DBRAIN จะขอพาทุกคนไปพบกับ 3 ปรมาจารย์ด้านศิลปะการต่อสู้ บรูซลี เมื่อมีการเอ่ยถึงชื่อนี้ขึ้นมา แน่นอนว่าหลายคนคงรู้จักแน่นอนกับบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นปรมาจารย์ของวิชากังฟูที่โด่งดัง บรูซลีเป็นนักแสดงภาพยนตร์บู๊แอคชั่นผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้ และยังเป็นนักสร้างภาพยนตร์ชื่อก้องโลกอย่างเรื่อง Enter the Dragon หรือ Fist of Fury เขาได้มีชื่อเสียงไปทั่วโลก แม้แต่คนที่ไม่เคยดูหนังของเขาอย่างน้อยๆ ก็ต้องเคยได้ยินชื่อของบรูซลี บรูซลีมีชื่อจริงๆว่าหลี่เสี่ยวหง เกิดเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน คศ 1940 เป็นลูกคนที่ 4 ของครอบครัวจากจำนวนทั้งหมด 5 คน พ่อของเขาเป็นนักแสดงงิ้วชาวฮ่องกง ส่วนแม่เป็นลูกครึ่งเยอรมันจีน บรูซลีนั้นมีสัญชาติอเมริกัน เนื่องจากเกิดในระหว่างที่พ่อและแม่ของเขากำลังตระเวนทัวร์แสดงงิ้วที่สหรัฐอเมริกา และนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาได้รับสัญชาติอเมริกัน อย่างไรก็ตามหลังจากลีเกิดมาได้ไม่นานนัก ครอบครัวของเขาก็ได้ย้ายกลับมาที่ฮ่องกง ที่ที่ลีได้มีบทบาทในภาพยนตร์เป็นครั้งแรก ซึ่งก็คือภาพยนตร์เรื่อง Golden Gate Girl เขาแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ในขณะที่เขามีอายุได้เพียง 3 เดือนเท่านั้น ต่อมาเมื่อเขาเติบโตเป็นวัยรุ่นก็ได้รับโอกาสในวงการภาพยนตร์มากขึ้น โดยงานส่วนหนึ่งก็ได้รับมาจากเครือข่ายคนรู้จักของพ่อ ในขณะเดียวกันความสามารถและความเป็นธรรมชาติในขณะที่อยู่หน้ากล้อง ก็ช่วยผลักดันให้เขาไปได้ไกลในฐานะนักแสดง จนกระทั่งเมื่อเรียนจบชั้นมัธยมปลาย ลีมีผลงานภาพยนตร์สะสมมากกว่า 20 เรื่อง นอกจากความสามารถทางด้านการแสดงแล้ว เขายังเป็นนักเต้นที่เก่งกาจ การันตีโดยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเต้นชาชาชา อีกทั้งยังเป็นนักสู้ที่ไม่เคยแพ้ใคร เขาได้เริ่มฝึกฝนวิชากังฟูอย่างจริงจังกับอาจารย์ยิปมัน ปรมาจารย์ทางด้านมวยหยงชุน ตั้งแต่อายุได้เพียงแค่ 13 ปีเท่านั้น อย่างไรก็ตาม แม้ดูเหมือนว่าลีจะประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ เป็นลูกที่พ่อแม่ภูมิใจ แต่ในอีกด้านหนึ่ง เขาก็มักสร้างปัญหาที่ทำให้พ่อแม่ของเขาปวดหัว จากเรื่องการทะเลาะวิวาทต่อยตีร้ายแรงถึงขั้นที่ทำให้เขาโดนไล่ออกจากโรงเรียน โดยหลังจากที่โดนไล่ออกจากโรงเรียนแล้ว ลีก็ถูกส่งให้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกากับครอบครัวของเพื่อน ในขณะที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา ลีทำงานหาเลี้ยงตัวเองโดยเป็นครูสอนเต้นและเป็นทั้งพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหารจีน จนกระทั่งสามารถส่งเสียตัวเองเรียนจบปริญญาที่มหาวิทยาลัยวอชิงตัน ในเวลาต่อมาเขาก็ได้มีโอกาสแสดงความสามารถในวงการภาพยนตร์ เมื่อโปรดิวเซอร์รายการโทรทัศน์ได้พบเห็นเขาในขณะที่กำลังสาธิตวิชาการต่อสู้ โดยใช้วิชากังฟูที่งานแสดงศิลปะการต่อสู้ จึงได้เริ่มชักชวนเขาไปทดสอบหน้ากล้อง ซึ่งแน่นอนว่าลีก็ได้ผ่านการทดสอบและได้รับบทในทีวีซีรีส์เรื่อง The Green Hornet ซึ่งภายหลังจากรับงานภาพยนตร์เรื่อง The Green Hornet แล้ว ลีก็ได้รับเชิญให้ไปออกรายการโทรทัศน์และวิทยุอีกมากมาย นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้มีชื่อเสียงโลดแล่นอยู่ในวงการฮอลลีวูด ผลงานทางด้านภาพยนตร์ของลีดำเนินต่อมาเรื่อยๆ ตลอดระยะเวลาการทำงานในวงการฮอลลีวูด ลีพัฒนาตนเองในหลายๆ ด้าน ไม่ได้หยุดตนเองอยู่แค่การเป็นนักแสดงเท่านั้น แต่เขายังได้เขียนบทภาพยนตร์และกำกับการแสดงพร้อมๆ กับฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ เขาได้สร้างผลงานต่างๆ ไว้มากมาย และประสบความสำเร็จอย่างสูง เกินกว่าที่นักแสดงคนไหนจะใฝ่ฝัน บรูซลีได้กลายเป็นไอดอลในเรื่องศิลปะการต่อสู้อย่างแท้จริง เขาได้สร้างศิลปะการต่อสู้ที่เป็นของตัวเองขึ้นมาที่ชื่อว่าเจียฉวนเต้า ซึ่งเป็นชื่อในภาษาจีน หรือจิตคุนโดที่เป็นชื่อในภาษาอังกฤษ เป็นศิลปะการต่อสู้ชนิดหนึ่งที่เน้นการเตะต่อยเป็นพื้นฐาน โดยมีพื้นฐานมาจากมวยหวิงชุนหรือหยงชุน แนวคิดหลักก็คือการวิเคราะห์ว่ามวยจีนโบราณในแต่ละสายนั้นมีจุดอ่อน และมีกระบวนท่าเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นมาก จึงปรับเปลี่ยนให้มีการออกกระบวนท่าที่รวดเร็ว กระชับ รวมถึงนำแนวคิดของมวยหวิงชุน หรือหยงชุน ที่เน้นชักหมัดกลับอย่างรวดเร็วเพื่อการโจมตีอย่างต่อเนื่อง และยังมีการนำศิลปะการป้องกันตัวหลายชนิดมาผสมผสานกัน เช่น มวยเส้าหลิน มวยสากล เทควันโด มวยปล้ำ ยูโด และอื่นๆ กระทั่งในวันที่ 30 มิถุนายน คศ 1973 ขณะที่มีอายุได้เพียงแค่ 32 ปีเท่านั้น บรูซลีได้จากโลกนี้ไปอย่างกระทันหัน จากอาการสมองบวม จากการชันสูตรศพพบว่าอาการดังกล่าวเป็นผลมาจากปฏิกิริยาของยาแก้ปวดหลัง ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องสาเหตุการตายของบรูซลีก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เป็นวงกว้างว่าเป็นเพราะเหตุใดกันแน่ บรูซลีได้มีลูกชายและลูกสาวหนึ่งคน ชื่อว่าแบรนดอนและแชนนอนลี เขาและเธอเป็นลูกชายของบรูซลีและลินดาเอมิลี่ และยังเป็นนักแสดงทั้งคู่เช่นเดียวกัน ลูกชายเพียงคนเดียวของบรูซลีได้เสียชีวิตลงจากการผิดพลาดในการถ่ายทำภาพยนตร์ภาคต่อเรื่อง The Cow ในปี 1993 ขณะที่มีอายุได้เพียงแค่ 28 ปีเท่านั้น ซึ่งชายที่ลั่นไกปืนสังหารแบรนดอนลีนั่นก็คือไมเคิลแมสซี่ซึ่งรับบทเป็นหนึ่งในแก๊งฆ่าข่มขืน และอุบัติเหตุดังกล่าวก็เกิดขึ้นในวันที่ 31 มีนาคม 1993 ที่สตูดิโอในนอร์ทแคโรไลนาเมื่อแมสซี่ต้องเข้าฉากที่ฟันบอยตัวละครของเขาต้องใช้ปืนยิงตัวละครของพระเอกของแบรนดอนซึ่งในฉากนี้เองทีมงานของหนังดันเก็บกระสุนจริงออกมาจากปืนลูกโม่ที่ใช้สำหรับการถ่ายทำฉากก่อนหน้านี้ออกมาไม่หมดจนเป็นเหตุให้เมสซี่ลั่นไกปล่อยกระสุนจริงเข้าใส่ตรงบริเวณช่วงท้องของแบรนดอนโดยหลังจากนั้นเขาได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีเพื่อเข้ารับการผ่าตัดอยู่นานหลายชั่วโมงก่อนที่แบรนดอนจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวเนื่องจากกระสุนเข้าไปฝังอยู่ตรงบริเวณกระดูกสันหลัง ล่าสุดจากรายงานของผู้สื่อข่าวบันเทิงวาไรตี้ได้ยืนยันแล้วว่าไมเคิลแมสซี่ได้เสียชีวิตแล้วด้วยวัย 61 ปี โอยาม่ามัตสึทาสึนักคาราเต้ผู้สังหารกระทิงด้วยมือเปล่า โอยาม่ามัตสึทาสึเป็นชื่อของปรมาจารย์ที่ใช้วิชาคาราเต้และกลายเป็นตำนานนักสู้ที่ได้รับการบันทึกว่าตั้งแต่ปี 1950 เขาเคยต่อสู้กับกระทิงด้วยมือเปล่ามาแล้วกว่า 52 ตัว โดย 49 ตัวต้องตายไปเพราะถูกหักเขา และที่น่าทึ่งก็คือมีกระทิงอีก 3 ตัวที่ตายจากการถูกสันมือฟันเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ปรมาจารย์โอยาม่าเกิดวันที่ 4 มิถุนายน ปี 1923 ที่ประเทศเกาหลี และได้รับสัญชาติญี่ปุ่นในปี 1964 เสียชีวิตลงในวันที่ 28 เมษายน ปี 1994 เมื่อมีอายุได้ 71 ปี ในวัย 9 ปี โอยาม่ามัตสึทาสึได้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ไชนีสเคนโปจนกระทั่งอายุถึง 15 ปี เขาก็มุ่งมั่นและให้ความสนใจอย่างจริงจังกับศิลปะการป้องกันตัว จึงได้เรียนรู้วิชายูโดและคาราเต้เมื่อโอยาม่าได้รู้จักกับวิชาคาราเต้ เขาก็เกิดความหลงใหลในศิลปะการต่อสู้ประเภทนี้มาก โดยมีอาจารย์ผู้ฝึกฝนให้ก็คือคิชินฟุนาโกชิผู้ก่อตั้งโชโตคัง และด้วยพรสวรรค์ของเขาเองทำให้วัยเพียงแค่ 20 ปี เขาก็สามารถได้สายดำสีดัง โอยาม่ายังได้รับการถ่ายทอดศิลปะการต่อสู้มาจากโกเกนยามากุชิผู้ก่อตั้งสำนักโกจูไคอีกด้วย ในปี 1946 โอยาม่า มัตสึทาสึในวัย 23 ปี ตัดสินใจฝึกฝนตัวเองตามลำพังอยู่บนภูเขาที่ไร้ผู้คน เพื่อต้องการจะขัดเกลาความสามารถที่มีอยู่ให้ไปสู่จุดสูงสุดทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ โดยคนเดียวที่จะสามารถพบเขาได้นั่นก็คือคนส่งเสบียงเท่านั้น จนกระทั่งในปีต่อมาโอยาม่าได้กลับลงมาจากภูเขาและได้เข้าร่วมการแข่งขันในรายการ The First All Japan Karate Championship ซึ่งเขาสามารถคว้าตำแหน่งแชมเปี้ยนมาครอบครองได้สำเร็จ แต่หลังจากจบการแข่งขันรายการนี้ โอยาม่าก็กลับขึ้นเขาไปฝึกฝนอีกครั้งในปี 1948 โดยการกลับไปในครั้งนี้เขาใช้เวลาอยู่บนภูเขานาน 1 ปี 8 เดือน และหลังจากบ่มเพาะวิชาการต่อสู้ด้วยตนเองอย่างจริงจัง เขาก็ได้แสดงความสามารถอันน่าทึ่งออกมาให้ชาวโลกได้เห็น ด้วยการต่อสู้กับกระทิงด้วยมือเปล่า ซึ่งโอยาม่าสามารถหักเขาของกระทิงได้ถึง 49 ตัว และยังใช้สันมือฟาดมันจนตายได้ในครั้งเดียวอีก 3 ตัว ก่อนที่ในเวลาต่อมาการฝึกฝนตัวเองของโอยาม่าได้กลายมาเป็นตำนานและต้นแบบของตัวละครและการ์ตูนหลายๆเรื่องที่พวกเหล่านักสู้มักจะหลบขึ้นไปฝึกฝนตัวเองอยู่เพียงลำพัง ในวัย 29 ปี โอยาม่าได้เดินทางไปสหรัฐอเมริกา ในการเดินทางครั้งนี้เปรียบเสมือนไปเป็นตัวแทนของอาจารย์คาราเต้ชาวญี่ปุ่นที่จะได้ไปแสดงความสามารถทางการต่อสู้ให้ชนชาติอื่นได้เห็น อีกทั้งอาจารย์โอยาม่ายังได้ไปสาธิตวิชาการต่อสู้ในแบบคาราเต้ทั่วประเทศสหรัฐอเมริกากว่า 270 ครั้ง โดยระหว่างออกแสดงวิชาการต่อสู้นั้น อาจารย์โอยาม่าได้สร้างความประหลาดใจให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก โดยการใช้พลังของมือเปล่าทำลายสิ่งของต่างๆจนย่อยยับ จนได้รับการขนานนามว่าหัตถ์พระเจ้า นอกจากนั้นอาจารย์โอยาม่ายังได้ต่อสู้ปะมวยกับนักสู้ประเภทอื่นอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนักมวยหรือนักมวยปล้ำซึ่งนั่นก็ทำให้วิชาคาราเต้ได้กลายเป็นวิชาการต่อสู้ที่ดูน่าสนใจเป็นอย่างมากในสายตาชาวอเมริกัน อาจารย์โอยาม่าได้สร้างสำนักของตัวเองเป็นครั้งแรกในชื่อว่าโอยาม่าคาราเต้ก่อนที่จะสถาปนาคาราเต้สายเคียวคุชินขึ้นในภายหลัง โดยมีสำนักงานอยู่ที่โรงฝึกฮันบุเขตนิชิอิเคะบุคุโรของกรุงโตเกียว ซึ่งในปัจจุบันได้ถูกใช้เป็นตึกอนุสรณ์ของอาจารย์โอยาม่าและยังได้มีการสร้างโรงฝึกแห่งใหม่ขึ้น พร้อมกับได้ใช้เป็นสำนักงานใหญ่ของคาราเต้สายเคียวคุชิน โอยาม่ามัตสึทาสึประสบความสำเร็จอย่างสูงในการตั้งโรงฝึกคาราเต้สายเคียวคุชิน และยังได้มีการถ่ายทอดการฝึกสายนี้ออกไปอีกหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา อังกฤษ ฮอลแลนด์ ออสเตรเลีย นอกจากนั้นยังได้มีการจัดการประลองขึ้นเป็นประจำทุกปี ทุกคนจะคุ้นเคยกันดีในชื่อของการแข่งขันคาราเต้ full contact โดยไม่ได้มีการกำหนดสายวิชา ปรมาจารย์โอยาม่ายังได้ศึกษาวิชายูโดเพิ่มเติมจนได้เป็นยูโดสายดำสีด่างก่อนที่จะเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 26 เมษายน ปี 1994 ในวัย 71 ปี ซึ่งการจากไปของตัวเขานั้นสร้างความเสียใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะลูกศิษย์ที่นับถืออาจารย์โอยาม่า ถึงแม้ว่าอาจารย์โอยาม่าได้จากโลกนี้ไปแล้ว แต่คาราเต้สายเคียวคุชินก็ยังอยู่สืบไป ซึ่งในขณะนี้สำนักคาราเต้ของอาจารย์โอยาม่ามีสาขาแพร่หลายอยู่ทั่วโลกกว่า 120 สาขา และมีสมาชิกกว่า 10 ล้านคน อาจารย์โอยาม่ายังได้รับการบันทึกว่าเขาคือหนึ่งในนักสู้ที่เก่งที่สุดในโลก อิซาโอะมาชิ สุดยอดซามูไรในยุคโมเดิร์น อิซาโอะมาชิได้เริ่มฝึกฝนการใช้ดาบซามูไรมาตั้งแต่อายุได้ 5 ปี และหนึ่งในเทคนิคที่เขาฝึกเป็นประจำก็คือการชักดาบ มีการทดสอบมากมายที่อิซาโอะได้ผ่านมาแล้ว เช่น การฟันฝักถั่วและญี่ปุ่นให้ขาดตามความยาว เขาสามารถผ่าแตงกวาในลักษณะเดียวกัน สามารถฟันแป๊บเหล็กขาด โดยที่ไม่ทำให้ไม้ที่รองแป๊บเหล็กนั้นต้องขาด ตามมาด้วยการฟันเหล็กที่รีดแล้วให้กลายเป็นเส้นตรงและขาดเป็น2ท่อน หลายคนคงคิดว่าการใช้ดาบนั้นดูจะไม่น่ายาก แต่ว่านั่นเป็นความเข้าใจผิดอย่างมหันต์เลยทีเดียว หากตำแหน่งของขาและหลังท่วงท่าของดาบไม่ได้อยู่ในท่าที่ perfect แล้วล่ะก็ แม้แต่ฟางก็ยังตัดไม่เข้า เขายังได้ฟันลูกเบสบอลที่ยิงมาด้วยความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น 2 ท่อนอย่างงดงาม และยังฟันลูกเบสบอลที่ยิงมาด้วยความเร็ว 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ แต่เขาไม่ได้ฟันถูกตรงกลาง แค่ฟันถูกเฉียวๆ ถึงกระนั้นหลายๆ คนก็ยังต้องทึ่ง เพราะความเร็วระดับ 600 กิโลเมตรนั้น แม้แต่นักเบสบอลก็ยังตีไม่ได้ ในปี 2011 อิซาโอะทำให้คนทึ่งมากกว่าเดิมเมื่อสามารถฟันลูกเบสบอลที่ถูกยิงออกจากปืนที่สถาบัน NIT ลูกเบสบอลถูกยิงออกมาด้วยความเร็ว 708 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันถูกฟันขาดเป็น 2 ท่อน และ Guinness Book ได้บันทึกเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ในปีเดียวกันเขายังฟันเม็ดข้าวได้เป็น 2 ท่อนในรายการทีวีอีกด้วย ปัจจุบันอิซาโอะมาชิเปิดสำนักดาบของเขาในคาวานิชิ จังหวัดเฮียวโก และเขาได้รับการยกย่องจากโลกว่าเป็นสุดยอดซามูไรในยุคโมเดิร์น ในโลกนี้ยังมีผู้ที่มีความสามารถพิเศษอีกมากมายที่ยังไม่ได้พูดถึง ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้มีความสามารถเช่นเขา แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถมีได้ โดยไม่เกินความสามารถของเรา นั่นก็คือความดีนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งกันนะครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.